ความเลวร้ายของการทรมาน การกระทำการที่โหดร้ายและอุ้มหายกำลังจะหมดไป สอง ปีพรบทรมาน กุญแจสู่ความเป็นธรรม สิบห้า ปีแห่งการผลักดันพรบ สอง ปีแห่งการขับเคลื่อน กระทรวงยุติธรรม โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ได้จับมือร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเข้มแข็งมาโดยตลอด ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การจัดตั้งกลไกเพื่อขับเคลื่อนพรบทรมาน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการจำนวน สี่ คณะ และคณะทำงาน หนึ่ง คณะ เพื่อให้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานในด้านต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนี้ หนึ่ง คณะอนุกรรมการพัฒนากฎหมายเพื่อป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย โดยมีศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญเป็นประธานอนุกรรมการ และอนุกรรมการจำนวนรวม สิบสี่ ท่าน มีหน้าที่และอำนาจในการศึกษาวิจัยจัดทำกฎหมายและแนวทางปฏิบัติต่างๆ เพื่อป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย สอง คณะอนุกรรมการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายจากการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย โดยมีอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นประธานอนุกรรมการ และอนุกรรมการรวม สิบแปด ท่าน มีหน้าที่และอำนาจในการเสนอความเห็นพิจารณาและกำหนดมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายตามพระราชบัญญัติ สาม คณะอนุกรรมการกลั่นกรองข้อเท็จจริงกรณีทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย โดยมีอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นประธานอนุกรรมการ และอนุกรรมการรวม สิบสี่ ท่าน มีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณากลั่นกรองเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ติดตามและตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงกรณีความผิดตามพระราชบัญญัติ รวมถึงกรณีการเสียชีวิตระหว่างการควบคุมตัว สี่ คณะอนุกรรมการติดตามและตรวจสอบกรณีการกระทำให้บุคคลสูญหายในต่างประเทศ โดยมีอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน เป็นประธานอนุกรรมการ และอนุกรรมการรวม สิบสี่ คน มีหน้าที่และอำนาจในการรับเรื่องติดตามและตรวจสอบกรณีกระทำให้บุคคลสูญหายในต่างประเทศ คณะทำงานหนึ่งคณะคือ คณะทำงานประสานความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นประธาน และมีคณะทำงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมจำนวน สิบเอ็ด คน มีหน้าที่และอำนาจในการวางแนวทางการเชื่อมโยงระบบและบูรณาการข้อตกลงระหว่างหน่วยงาน รวมทั้งจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติ สอง การจัดทำกฎหมายลำดับรอง คณะกรรมการได้จัดทำระเบียบเพื่อรองรับการบังคับใช้ตามพรบทรมานจำนวนสามฉบับดังนี้ ระเบียบว่าด้วยการบันทึกภาพและเสียงในขณะจับและควบคุม การแจ้งการควบคุมตัวและการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัว พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับที่สองคือร่างระเบียบว่าด้วยการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้เสียหายซึ่งมีหลักการเป็นการเยียวยาตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างรอบด้านทั้งที่เป็นตัวเงินและไม่เป็นตัวเงินปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยกระทรวงการคลัง และฉบับที่สามร่างระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติหน้าที่และค่าใช้จ่ายอื่นโดยเป็นการกำหนดค่าใช้จ่ายในการแสวงหาข้อเท็จจริงสืบสวนสอบสวนตามพรบทรมานซึ่งต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบเครื่องมือหรืออุปกรณ์พิเศษรวมทั้งค่าใช้จ่ายสำหรับสนธิกำลังพยานทนายความรวมทั้งค่าใช้จ่ายกรณีต้องดำเนินการนอกราชอาณาจักรปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความเห็นชอบโดยกระทรวงการคลัง สาม การติดตามและตรวจสอบเรื่องราวร้องทุกข์และการพิจารณาคดี คณะกรรมการได้ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนติดตามตรวจสอบกรณีการดำเนินงานตามพรบทรมานโดยได้รับเรื่องร้องเรียนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรายโดยแบ่งเป็น หนึ่ง กรณีกระทำทรมานจำนวนห้าสิบแปดราย สอง กรณีกระทำการที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมและย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จำนวนสี่สิบห้าราย สาม กรณีกระทำให้บุคคลสูญหายจำนวนสิบเจ็ดราย สี่ กรณีผิดสองฐานขึ้นไปจำนวนยี่สิบเอ็ดรายโดยมีตัวอย่างการดำเนินการต่อคดีที่อยู่ในความสนใจดังนี้ คดีนายปัญญาคงแสนคำหรือลุงเปียกถูกบังคับให้รับสารภาพว่าเป็นผู้ฆ่าป้าบัวผันทั้งที่ไม่ได้เป็นผู้กระทำ กรมคุ้มครองสิทธิ์ ดี เอส ไอ กรมการปกครองและนายอำเภออรัญญประเทศร่วมกันลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วปัจจุบันคดีนี้ ดี เอส ไอ ได้ส่งคำฟ้องไปยังพนักงานอัยการแล้ว นอกจากนี้ยังได้ติดตามคดีที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบจำนวนสองคดีได้แก่ หนึ่ง คดีพลทหารกิติธรเวียงบรรพตทหารเกณฑ์ประจำการที่จังหวัดเชียงรายมีอาการเจ็บป่วยจากการฝึกซ้อมและถูกลงโทษจนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งอัยการสั่งฟ้องความผิดฐานกระทำการที่โหดร้ายตามมาตราหกของพระราชบัญญัติปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอาญาคดีทุจริตภาคห้าจังหวัดเชียงใหม่ สอง คดีพลทหารวรปัตร พัฒมาสกุล เป็นทหารเกณฑ์ประจำที่จังหวัดชลบุรี ถูกลงโทษอย่างต่อเนื่องและรุนแรงจนเสียชีวิต ซึ่งพนักงานอัยการสั่งฟ้องความผิดฐานกระทำทรมานตามมาตรา ห้า ของพระราชบัญญัติ ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลอาญาคดีทุจริตภาค สอง จังหวัดชลบุรี นอกจากนี้ยังได้มีการติดตามตรวจสอบกรณีบุคคลสัญชาติไทย ซึ่งสูญหายในต่างประเทศจำนวน เก้า รายได้แก่ หนึ่ง ผู้สูญหายในสปป.ลาวจำนวน ห้า ราย สอง ผู้สูญหายในเวียดนามจำนวน สาม ราย สาม ผู้สูญหายในกัมพูชาจำนวน หนึ่ง ราย ซึ่งคณะอนุกรรมการติดตามและตรวจสอบกรณีการกระทำให้บุคคลสูญหายในต่างประเทศ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ทบทวนการดำเนินงานที่เคยดำเนินการแล้ว และแสวงหาแนวทางใหม่รวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น สี่ การตรวจสอบการเสียชีวิตระหว่างการควบคุมตัว ตามพระราชบัญญัติมาตรา ยี่สิบแปด กำหนดให้เจ้าหน้าที่ที่แจ้งการเสียชีวิตระหว่างควบคุมตัวมายังคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบว่าการเสียชีวิตดังกล่าวเกิดจากการทรมานหรือไม่ โดยปัจจุบันมีจำนวนรวมทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย โดยแบ่งเป็น หนึ่ง ภายใต้การควบคุมตัวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน ห้าสิบสอง ราย สอง ภายใต้การควบคุมตัวของกรมราชทัณฑ์จำนวน หกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย ทั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นการเสียชีวิตตามธรรมชาติเกิดจากโรคประจำตัว ห้า การดำเนินงานด้านระหว่างประเทศ จากการใช้บังคับพระราชบัญญัติทำให้ประเทศไทยมีความพร้อมในการเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการบังคับให้หายสาบสูญในการนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงการต่างประเทศจึงได้ยื่นสัตยาบันศาลของประเทศไทยเพื่อเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาดังกล่าวต่อมิสเตอร์เดวิดนาโนโพลอสหัวหน้าแผนกสนธิสัญญาขององค์การสหประชาชาติ โดยอนุสัญญามีผลใช้บังคับกับประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้ไปนำเสนอรายงานประเทศตามอนุสัญญาทรมานด้วยวาจาระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิสซึ่งได้รับคำชื่นชมและข้อเสนอแนะเพื่อให้ประเทศไทยพัฒนาการดำเนินการให้สอดคล้องกับอนุสัญญาต่อต้านการทรมานและพระราชบัญญัติมากยิ่งขึ้นโดยปัจจุบันกรมคุ้มครองสิทธิ์อยู่ระหว่างการยกร่างแผนปฏิบัติการตามข้อเสนอแนะเพื่อเป็นเครื่องมือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป หก การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้นอกจากนี้กรมคุ้มครองสิทธิ์ยังผนึกกำลังภาคีเครือข่ายเร่งสร้างความตระหนักรู้แก่เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนโดยสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องอาทิสำนักงานศาลยุติธรรม สำนักงานอัยการสูงสุด สำนักงานปปช สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กระทรวงกลาโหม กรมการปกครอง กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานปปส กรมราชทัณฑ์ กรมศุลกากร กรมสรรพสามิต กรมป่าไม้ กรมการจัดหางาน รวมถึงการสร้างการรับรู้ในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเข้มข้นอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นยังได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างประเทศ อาทิ เอฟ บี ไอ ของสหรัฐอเมริกา และตำรวจสหราชอาณาจักร เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวทางปฏิบัติที่ดีเกี่ยวกับการบันทึกภาพและเสียง นอกจากนั้นยังได้จัดการฝึกอบรมร่วมกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ และคณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากล เกี่ยวกับแนวทางการสืบสวนสอบสวน และการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตามหลักการของพิธีสารอิสตันบูลและพิธีสารมินิโซตา อีกทั้งยังได้จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์หลากหลายภาษา ได้แก่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษายาวี และในหลายรูปแบบอาทิ อินโฟกราฟิก และ e-learning เพื่อสามารถให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว เจ็ด การขับเคลื่อนงานอื่นๆที่สำคัญสำหรับในด้านอื่นๆ กรมคุ้มครองสิทธิ์ยังผนึกกำลังภาคีเครือข่ายพัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูล เพื่อเป็นฐานข้อมูลกลางและประมวลผลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ รวมทั้งปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดทำคู่มือการตีความและการปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติ กระทรวงยุติธรรม โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพขอให้คำมั่นว่าจะร่วมกับทุกภาคส่วนขับเคลื่อนการดำเนินงานในปีต่อๆไปอย่างมุ่งมั่นรวดเร็วและมีประสิทธิภาพให้มากยิ่งขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยแก่ประชาชนและสังคมสืบไป เคารพชีวิตใช้สิทธิตามกฎหมายขจัดการอุ้มหายและทรมาน